โอ้ย <laughs> เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ย ท่วมไปทุกหนทุกแห่งแล้วนะครับ <laughs> นี่สกตะกอนเป็นทางนะครับนี่ <laughs> เรียบร้อยครับบ่เหลือ เออ เบิ่งสภาพไม้พี่น้อง ดงปอดดงอันนี้ผมว่าเป็นแต่มีปลาไหลนะครับ ฮะ ให้ใจหวังลุ้นๆลึกๆครับพี่น้องว่า จะมีปลาไหลดึงบ่ถ้ามันมีดึงนี่ สิเอาบางลั่นมาลงนะครับ เลยลองมาลองลองเบ็ดลองเบิ่งไปพี่น้องลองเบิ่งครับดูมันสิปลาไหลมันสิมีครับอ่ะพี่น้องถิ่มลงไปครับ ไม้นี่เบิ่ง ส่งแล้ว ถึงมีปลาไหลแห้งครับ อ่า อ่ะน้องถิ่มไว้นี่หลังนึงครับ ครับสภาพนะครับ <laughs> มื้อนี้เล่นไม้น้ำน้อยครับ <laughs> น้ำลึกลงไปแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ต้องถอยครับต้องถอยบ่ไหวท่วมไปเบิด ทุกอย่างก้าวเลยครับถนนถนนบ่เหลือครับ ฮะมีแปลงนี่แหละครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิมีตัวหรือเปล่า <laughs> เออว่าสังหน่อยบ่เคยลงน้ำตื้นจังซี่เที่ยครับ แต่ถ้าสมัยเป็นอยู่อีสานบ้านเฮามันก็แม่นอยู่ครับแต่นี่พระนครศรีเนาะเฮาบ่คุ้นสถานที่ครับ <laughs> ต้องลองเบิ่งลองเบิ่งกันครับสังหน่อยก็บ่เคยลองคือกัน <laughs> พอแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาไหล ปลาไหลโขกเห็นบ่ <laughs> นิ้วคอสลูสลุย มันตื่นผม มาแต่หูเนี่ย เบิ่งกันพี่น้อง ทางไปทางมันเด้อ มันบ่มันล่ะ ไปไปครับพี่น้องเดี๋ยวสิ พี่น้องขายยังกลับมาครับ เห็นดินดินโอ้ย เออ ช่อนปอกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีป่าอยู่ตัวละ เอ้าพี่น้องยังน้อยๆก็ให้รู้ว่ามีป่าครับ ไปพี่น้อง เอ้ยขอทิ่มลงคลองจังหน่อยนะครับ <laughs> ลองมึงลองมึงพี่น้องสายคลอง สองสามหลังครับอ่า พี่น้อง คลองนั่นนะครับ นี่ คลองนี้แต่เก่าเคยมาดักหนู มาหาปลาดูอยู่ครับ <laughs> แต่ถ่วมแล้วถนนเขามาเส้นนี้ <laughs> คือสิไปแปลงเงินว่าสิไปหน้าแปลงเงินไปบ่ได้แล้วครับ <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> พบอีกเช่นเคยเช่นเคยนะพี่น้องนะ <laughs> กับนายสร้างน้อยห้อยกระโทกหรือนายพานน้อยครับ <laughs> ในช่องอีสานพลัดถิ่นหากินในเมืองหลวงลง พี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้ถือโอกาสนะครับ มาลองเบิ่งไม้ใหม่ ปักเบ็ดลองเบิ่งครับมื้อนี้ มื้อนั้นได้ไปประคอเพชรปักเกลือมันก็ส่งแซ่บเลยเด้อพี่น้อง <laughs> หรือมันนานๆที่สิกินเที่ยนึงบ่จังว่าเลยเบิ่งว่ามื้อนี้บ่ลองลองเบิ่งอ่ะพี่น้อง <laughs> ฮะเริ่มมาได้หน่อยนึงแล้วครับเบ็ดก็มาคือเก่าแล้วครับชุดเก่าสามสิบหลัง <laughs> อ่า ตอนแรกมันหักไปหลังนึงยี่สิบเจ็ดหลังมันหักไปหลังนึงเลยเฮ็ดขึ้นมาเพิ่ม <laughs> ให้มันครบซะ <laughs> ฮะพี่น้องลองเบิ่งครับสภาพไม้เฮาครับพี่น้องเอ้ยตะวันคำคอยนะครับ ณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ <laughs> เขตติดต่อกันระหว่างปทุมธานีครับ นี่ถือว่าถ่วมมาหลายนะพี่น้อง <laughs> เออที่มาหนูนถ่วมเบิดแล้วครับ ถ้าให้เบิ่งก่อนๆอ่ะนี่ก็ได้ ถือว่าแปลงที่ท่านได้ถ่วมนะครับ บ่รู้ว่าสิมีปลาหรือเปล่า <laughs> ลองแหวกแมวลองเบิ่งครับใส่ตะน้ำเลิกหลายลองเบิ่งน้ำตื้นๆเบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> มันสิมีตัวบ่ไปพี่น้องครับเดี๋ยวสิบ่แล้วครับ มึงดูพี่น้องนี่น้ำใสๆสิ มันสิคือบ่ สิมีผู้เดียวนี่ละมั้งกล้ามาใส่ครับมึงส่ง <laughs> อันบ่บ้าพ่อบ่กล้ามาใส่เขา <laughs> เฮ้ยเบิ่งเอาพี่น้องไง บ่จักสิเว้าน้ำก็ใสๆติงลิงอยู่ <laughs> คือบ่เนาะ เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนี่เรานะพี่น้อง <laughs> ไส้เดือนกรุงเทพครับมันอ่อน <laughs> เหยื่อนานาชาติครับเหยื่อนานาชาติ <laughs> เป็นที่ต้องตาป้องใจของทุกชนิดแหละครับที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย <laughs> มันที่ท่านป่าบ่ล่ะเนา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 ะ อีปูแหบเบิดซะเนาะหามันนี่ <laughs> หอยเชอรี่ก็แห้งหลายปูก็แห้งหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ย เสียบลงไป อืมบ่ต้องเสียบแน่นนะครับคือสิบ่มีดอกบักไซโล <laughs> คือสิมีแต่บักไซโปมือแล้วบักส่งคือ <laughs> เบิ่งพี่น้อง กลับขึ้นมาหลังสายคลองคือส่งจมๆครับ อืมจมเอียงว่ะ อ่าอุ้ย โอ้โห นี่ <laughs> ปาดโถ อย่างนี้ เฮ้ยปลาอีจน ปลาอีจนพี่น้องปลาอีจนไง โอ้ โอ้ ปาดโถมาแล้วครับมาแล้วมันมาแล้วแต้มนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งครับ <laughs> ชนปอกชนปอกโอ้ย อ่ะ ได้ละ ชนปอกครับ <laughs> อ่าเอ้ย บ่ตายก็สิปล่อยแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยตายแข็งแรงพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียวตัวอืมพี่น้องเอ้ยหลังนี้มีดึงครับ เบ็ดสั่งหน่อยสักหน่อยสักอย่างมันอ่อนอยู่แล้ว นี่ครับเอ้ยช่อนช่อนพี่น้อง โอ้ย หลักเอ้ย <laughs> โอ้ย มีแต่รุ่นนี่บ่พี่น้องน้ำนี่ <laughs> โอ้ย ใส่กิโลพี่น้องเอ้ยใส่กิโล <laughs> โอ้ <laughs> กำหัวบ่เห็นหางเอ้า ก็สิได้เอาตัวพี่น้อง เอ้ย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 เออ สี่แม่พี่น้องเอ้ยซึ่งนี่เพราะว่าไข่อยู่เวกสำนี่ก็ยังเพราะว่าไข่ได้พี่น้องเอ้ยบวมงามอยู่คำมันซ้ำนี่ก็ได้เฮ้ย เมืองเมืองหลังนี่ครับอุ้ยว่ามันติดหยังพุ่น หยังบ่นี่คุลุคุลุอยู่ เอ้ย เฮ้ยผมก่อน เฮ้ยเอียนเอียนพี่น้องเอียน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแป๊บนึงนะพี่น้อง อ่ะ เอาอยู่อยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยนึกว่าสิเอาบ่อยู่ อ๋อ อ่ะได้ปลาไหลปลาแกงตัวนึงพี่น้องพอคืออยู่ เออ หมานครับ มา มาแล้วพี่น้องแต้มแรกของเช้านี่ครับ เสือดุกเสือดุก <laughs> เอ๊ ต้มปนมึงเนี่ยเนาะ <laughs> สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับเพิ่งเลิกงานมาคือกัน <laughs> แปดโมงเช้า <laughs> ไป มันมีมารอเบ็ดกันครับเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วปลาดุกตัวนึง ใส่ถิ่มไว้นู่นก็นู่น <laughs> เออ อ่ะหัวเช้านี่สิมีความหมานบ่ครับ ก็ได้อย่างนึงพี่น้อง <laughs> ขับรถออกมาจากบริษัทเมื่อกี้นี่ลืมเอาปลาออกจากตู้เย็น <laughs> ลืมไปตู้เย็นนะครับส่วนหนึ่ง พอหลายตัวอยู่ โอ้พอเกือบสิบตัวพุ่นเด้ <laughs> จะหลุดใส่กิโล กับหัวบ่เห็นหาง เออพี่น้อง สั่งมันครับเอาไว้ในหลักซะก่อน เดี๋ยวเช้านี้เขามารอกันครับว่าสิมันบ่ไปพี่น้อง ดูกันเลยพี่น้อง ลงมากับใจเอ๋เลยครับ นี่เมื่อวานนี่หลังนี่ครับหลังคล้องได้ปลากระสงไปอ่ะได้ปลาอีจนไปตัวบักใหญ่ครับหายอ่ะ แต่ก็มีอีกหลังนึงอยู่นั่น ว่าผมใส่สองหลังมานี่ หายคือกัน โอ้ใส่สิมันเจอมือดีจากพระนครแล้วพี่น้องเลย ผมบ่เชื่อหรอกว่าปลาเอาไป แสบอีหลีวะ นี่เฮ็ดกันได้วะ อีหลีพี่น้องหลังนี้ก็เฮียครับ หลังนี้ก็หายคือกันหลังที่สาม โอ้ย ปักทิมไว้นี่เด้นี่ เอ๊ะหลายเถอะวะ เอ๊ะ หายอีกพี่น้องหลังนี่หลังที่สี่ เฮ้ยมันบ่แม่นดอกเปล่าไป ปลามันสิโพดโพดดอก หายเบิดครับสี่หลังนี่นี่ เอ๊ะ หายอีกแล้วพี่น้องหลังที่ห้า เบิดคลองเลย แหมมันนี่วะแสบเถอะวะ นี่พี่น้องห้อยรถมันเข้ามา ดูนี่ โอ้ จังไรเหรอวะ เอ๊ะครับ หายหลังที่หกก็หายนี่ เบิ่งเอารถนี่ อืมเนาะ แสบเถอะวะ หลังสุดท้ายในคลองครับนี่หลังที่เจ็ด หาย หลังที่เจ็ดก็หายเหือนครับ บ่เห็นไหลลองลอย โหเป็นโคตรแสบเถอะวะ อืมบ่มีปัญญาเฮ็ดปานนั้นบ่เบ็ดแหมฮะสร้างมันพี่น้อง อามนี่ เบิ่งในทุ่งนาครับโอ้ หลังแรกพี่น้อง ปาดโถไม่นี่ยังเฮ็ดนี่ เบิ่งเบ็ดผม โอ้เฮ็ดคุมหลุมอยู่ โอ้ยบ่อยู่พี่น้องเลย ไปอดหลอดแล้ว ส่งคือ โอ้ยพี่ดวงเบ็ด <laughs> โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเลยอืม หลังนี้ก็พ่อมีได้รุ่นพี่น้อง หัวจมเบิดเลย เอ้ย โอ้ย คือบ่เนาะคือมีโอ้ยดิ้นอยู่ดิ้นอยู่พี่น้อง อุ้ยอุ้ย เอาเอาเอาอย่าอย่าเด้ออย่า <laughs> พี่น้องเอ้ยเอ้ย แก้วแก้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยอีกหน่อยเดียวสิหลุด เอา สวยสวยงาม <laughs> โอ้ยโดดๆสิได้พ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขวัญเอ้ย <laughs> นี่หลังนี้ก็ส่งดึงๆนะพี่น้อง คือบ่ คือบ่คือโอ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่น้องอืมตัวงามตัวละโอ้ยตาย อืม เอ้ย ได้อยู่ ฮะ ปลาเกลือตัวพี่น้องเอ้ยแบบนี้ โอ้เบื้องหลังนี่พี่น้องเอ้ยเอ้ย จมคักแน่ เอ้ย มันหยังน้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยหลุดพี่น้องเอ้ย โอ้ สิแม่นปลาไหลมึงส่ง โอ้ พี่น้องสายขาด โอ้ย โอ้ยผมภาวนาอยู่ตั้งแต่ตัวเมื่อคืนนี้แล้ว ได้ผมมันแค่ลังสิบสองครับ บ่ได้ใส่ลังสิบหกโอ้ย บ่ได้เลียเลยสิแม่นปลาไหลอะพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมาลุ้นมาลุ้นพี่น้องหลังนี่ สิอยู่บ่ หัวจมปืดเลย โอ้ย อยู่เด้อลูกเอ้ยอยู่อยู่ ต้องอยู่ เฮ้ย อยู่อีหลีพี่น้องอ้า <laughs> สี่มือ โอ้เดี๋ยวขึ้นกันนะพี่น้องนะ เดี๋ยวขึ้นกันเดี๋ยวให้เบิ้งครับโอ้ พี่น้องเลย โอ้บักใหญ่เลยครับขูดหลุดเลยอืม บู๊ดิว่าสิเอาบุยูพี่น้องเอ้ย ใจคิดหมๆอยู่คิดแต่เมื่อคืนพุ่นล่ะเขาติดปลาไหลนี่สิเอาอยู่บ่ได้ลังสิบสองครับ โอ้ เอาเกี่ยวแก้วพี่น้องเกี่ยวแก้ว <laughs> เอาแล้วเศร้านี้บ่เอายังแล้วครับ <laughs> บวกกับตัวเมื่อคืนนี้โว้ยพอแล้วพี่น้อง มันรุ่นหลังนี้พี่น้อง หลังนี้ก็มีรุ่นครับหลังนี้ก็มีรุ่น อืม ไหนเนาะ อยู่ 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 อยู่เด้อลูกอยู่เด้อ อยู่แม่ลูกอยู่ โอ้ย มิดอิ่มขิมพี่น้องเลย โอ้ย ไปอดหลอด โอ้ย ยังพี่น้องสร้างมัน มันถึงขาด โอ้ พี่น้อง เห็นไหมครับ ดวงเบ็ดหัก ป๊อดเบ็ดเบอร์สิบสามนั่นนะครับนี่ ปูดโถ ปู มีแต่ปลาไหลไงตัวเดียวนี่ เดี๋ยวพี่น้องจัดบังลั่นครับจัดบังลั่นแบบนี้เดี๋ยวมาแก้เคล็ดมัน ผมมาแล้วเมื่อวานนี่ผมเว่าอยู่มันเป็นแต่มีปลาไหลอะ แล้วลองลองลองเบิ่งค่ะมันกินเบ็ดนี่แสดงว่ามันมีตัวเอ้า ป๊อดหลุดไปสองพี่น้องเลย สายขาดหนึ่งเบ็ดหักหนึ่งได้มาแค่หนึ่ง โอ้โห พี่น้องหลังนี่ครับ ผมยินเสียงดินมาแต่ไกลว่าอยู่ โอ้ย โอ้ยอย่าอย่าอย่า เออ โอ้ หลอดสายตาหนึ่งเลยว่าพี่น้องนี่คล้องที่มันเอาเบ็ดผมไป เนื้อทางมันมา ดีแต่มันดิ้นมวยเขาเห็นตัวนี้ อ๋อพี่น้องแต้มอีกแก้วๆครับอ่ะเอาละครับพี่น้องสรุปผลงานกันนะครับ <laughs> อ่าอย่างที่เห็นเนี่ยครับพี่น้อง อืม ก็ได้จนจนใหญ่มาตัวหนึ่งครับคอความงามตัวหนึ่งแล้วปลาไหล สองตัวครับตัวนี้โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องอืม แต่นี่ท่านได้ตายนะครับนี่ ได้ตัวมาเมื่อคืนเนี่ยครับ ส่วนของเมื่อคืนเนี่ยครับ โอ้ยลืมไว้ตู้อยู่ตู้เย็นอยู่บริษัทครับ <laughs> ใส่ถุงไว้ ปลาคอหลายตัวอยู่ครับเจ็ดแปดตัวคุณเด้พี่น้องเลย <laughs> มันตายก็เลยยัดใส่ตู้เย็นไว้ครับ ก็เลยเอาตัวเป็นเหลือแต่ปลาจนตัวเดียวเลยครับขังไว้ <laughs> ในนี่ก็ปลาไหลตัวนึงนะครับขังไว้สองตัวไว้ท้ายรถ <laughs> เออเศร้ามาเลือบ่มาซ้ำพี่น้องเลยนะสร้างมันพี่น้องนั่นนี่ก็ยังมีความหมันนี่ครับอืมถือว่าได้กินเนาะ ฮะคันยาวเฮาเฮ้ยบ่มันคันยาวแต่คันสั้นอยู่ครับนี่ยังถือว่าสั้นนะต้องสร้างหน่อยนี่ฮะเมตรกว่านี่ครับ <laughs> อ่าเมตรสิบเมตรยี่สิบครับ <laughs> เมตรความอ่อนนี่บ่ต้องห่วงครับผิวไว้ตามสายลมขนาด <laughs> อ่ะพี่น้องสร้างมันครับมือนี่ หายไปหาหกหลังครับเบ็ด เออนี่แหละครับคล้องนี่แหละ แต่เจ็บใจแห้งพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ในคลิป เพิ่งสิมาเจอกับตัวเองนี่แหละครับมันก็หายหลายโพดเฮียเบิดเลยน้ำสายคล้องครับ <laughs> อ่ะสร้างมันมันบ่มีปัญญาเฮ็ดกับเรื่องของมันพี่น้องเฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเฮาพออยู่พอกินเฮารอไม่ก็ได้สำเร็จเนาะอ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วครับเดี๋ยวตอนแรกเอ่อฟ้าวไปมื้อนี้ก็สิฟ้าวไปนั่นส่งของให้ลูกค้าอยู่ครับอ่ะทางหน่อยสิได้อำลาพาจากนะครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้องคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาขึ้นบกบาดที่นี่ไปดักหนูไปดักหนู <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาสัมปลาไหลไม้นี่พี่น้องปลาไหลไม้ที่เมื่อกี้นี่แหละครับที่ผมว่านี่แหละเดี๋ยวเนี่ยผมสิเอาบังลั่นมาสัมกับเบ็ดโฟมครับพี่น้องนะจังสิเอาอยู่โอ้เสียดายแห้งพี่น้องเอ้ยขอเบ็ดหักนะเบอร์สิบสามนะขอเบ็ดผมว่ามันธรรมดานะพี่น้องอือหือกับสายขาดครับแต่ว่าสายนี่เออผมแม่นอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นลังสิบสองนะครับได้ลังสิบสองนะพี่น้องขอเบ็ดนะก็มันน้อยๆนะหักอะป๊าดโถผมยอมเลยเออแต่ก็เป็นแต่หักเลยครับเบิ่งโตมันแล้วนะอ่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้องอ่า